นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ทำนายรักซาตานจอมหื่นตอนที่2มีอะไรหรือครับคุณป้า เรียกผมเข้าพบมีอะไรหรือเปล่า แฟรงค์นั่งเอนตัวบนโซฟาข้างคุณป้าของเขา ท่าทางสบายๆ แต่สีหน้าของเขาไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าที่ควร เพราะเขาเป็นคนที่ดูเหมือนจะหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลา จรัสเพชรมองหน้าหลานชายยังไม่ค่อยสู้ดี ป้าอยากจะไปดูบ้านที่จันทบุรี แต่อาการของป้าไม่ค่อยดีเลยลูก ตัวของป้ารุมๆ พอได้ยินอย่างนั้น แฟรงค์ที่ไม่เคยยอมใครแต่ยอมให้ป้าของเขาที่เลี้ยงดูเขามาเพียงคนเดียว ขยับตัวเข้าไปเพื่อแตะหน้าผากของท่าน พลางแสดงทีท่าเป็นห่วงเป็นใย จริงด้วย คุณป้าเรียกหมอมาหรือยังครับ แล้วกินยาหรือยัง พวกแกทำไมไม่ดูแลป้าของฉัน อย่างเงี้ยมันน่าไล่ออกนัก ชายหนุ่มหน้าหล่อบึ้งตึง พลางตวาด จนคนรับใช้ไม่กล้าสู้หน้า แฟรงค์ป้าไม่เป็นไร และมันก็ไม่ใช่ความผิดของไอ้พวกนี้ด้วย ท่านรีบเอ่ยปรามหลานชายที่มีนิสัยเหวี่ยงวีนมุทะลุใจร้อน ก่อนจะเอ่ยปากขอในเรื่องที่ต้องทำ ป้าเรียกหมอมาตรวจแล้ว และป้าก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก หมอบอกให้ป้าพักผ่อน แต่เรื่องของเรื่องคือ ป้า นัดแนะว่าจะไปดูบ้านที่จันทบุรีนะสิ พอไปไม่ได้แบบนี้ ป้าก็อยากให้แฟรงค์ไปแทนป้าจะได้ไหมจ๊ะ ท่านบอกพลางบีบมือหนาใหญ่ของหลานชาย เขาถอนหายใจ เมื่อไหร่หรือครับ พรุ่งนี้เช้าจ้ะ หมายความว่าหลานควรจะต้องออกจากกรุงเทพวันนี้ไปพักค้างคืนที่นู่น แล้วตกลงซื้อขายแทนป้าสักหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ จบคำของป้าของเขา แฟรงค์จึงยอมพยักหน้า เขาลองเช็คคิวงานกับเลขาส่วนตัวอยู่สักครู่ได้ความว่าเขาจะสามารถเคลียร์คิวงานได้ จึงตอบตกลง หลังจากที่ดูแลคุณป้าที่เป็นผู้ปกครองของเขาเพียงคนเดียวแล้วเขาก็ไปเคลียร์งาน จนเรียบร้อยแล้วกลับมาเก็บเสื้อผ้าพร้อมที่จะออกเดินทางไปจันทบุรี แต่ระหว่างทางมีพายุเข้าทั้งที่ตลอดทางที่ขับมาไม่มีท่าทีว่าจะพบกับฝน แต่พอเข้าเขตจังหวัดจันทบุรีเท่านั้น ทั้งฟ้าทั้งฝนก็ตกกระหน่ำราวกับมีพายุ มันมีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่า จนรถยุโรปคันหรูของเขาไม่สามารถฝ่าฝนห่านั่นออกไปได้ คุณแฟรงค์ครับ นั่นครับโรงแรม เขามอง ตามมือของบอดี้การ์ดที่ชี้ไปข้างทาง เห็นเงารางๆว่าเป็นโรงแรมชื่อแปลกๆว่าโรงแรมพบรัก และเมื่อเขาและคนของเขาไม่สามารถจะพารถไปยังโรงแรมระดับ5ดาว ที่เขาจองเอาไว้ได้จึงจำใจต้องแวะพักที่นี่ เพื่อหลบฝนหลบพายุ พอรถได้จอดหน้าโรงแรม และพอเขาเข้ามาที่แผนกต้อนรับ เขาก็แทบจะสบถเพราะมันทั้งเก่าแก่และทรุดโทรมเป็นอย่างมาก เขาเห็นกระดิ่งวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ แต่ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่ด้านในเคาน์เตอร์นั้นเลยสักคน บอดี้การ์ดของเขาจึงตัดสินใจกดกระดิ่ง ยืนรออยู่ตั้งหลายนาทีจนแทบจะออกไปจากที่นั่นอยู่แล้ว เสียงอันแหลมเล็กของเจ้าของโรงแรมก็ดังออกมา มาแล้วค่ะ มาแล้ว หล่อนคงมีอายุราวๆ40 ถึง 45 ตัวอวบๆผมหยิกๆ แต่งหน้าจัดจัดปากแดงๆ คืนนี้ห้องเหลือแค่2ห้องนะจ๊ะหนุ่มๆ หล่อนบอกอย่าง ไม่มีพิถีพิถันเหมือนพวกชาวบ้านที่พูดจาอย่างเป็นกันเอง ก่อนจะเอียงคอมองหนุ่มลูกครึ่งรูปหล่อ ที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักเหมือนจะส่งสายตาอ่อยๆ แต่ว่าคนอย่างแฟรงค์ไม่สนใจคนที่แก่กว่าเขา ไม่ต้องกังวลหรอก ฉันมีผัวแล้ว และนี่กุญแจของพวกคุณ หล่อนวางกุญแจให้ กับพวกเขาก่อนจะเดินนำ ออกจากเคาน์เตอร์เพื่อเดินพาไปยังบันได ที่นี่มีแค่2ชั้นนะจ๊ะ ห้องทรุดโทรมตามกาลเวลา ไม่มีน้ำอุ่น ราคาก็ถูกถูก หวังว่าพวกคุณคงเข้าใจ เพราะนอกจากที่นี่จะอยู่ เพราะ นอกจากที่นี่จะเปิดค้างคืนเรายังเปิดแบบชั่วคราวด้วย พูดจบก็หัวเราะอย่างไม่มีเหตุผล ห้องของพวกคุณอยู่นี่นะ หล่อนชี้นิ้วที่ทา เล็บสีแดงๆ ไปตรงสุดทางเดินชั้นที่สอง ดูหมายเลขห้องกันเองก็แล้วกัน ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้อยู่ๆหล่อนก็กรีดนิ้วมืออวบๆมาบนแขนของแฟรงค์ขณะที่บอดี้การ์ดขยับตัวประชิดเจ้านายหนุ่มอย่างแตกตื่น แต่เขากลับส่งสายตาปราม ใช่ ถึงแม้เขาจะไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ แต่เขาก็ไม่คิดจะทำร้ายผู้หญิง หรือแม้แต่จะสั่งให้ลูกน้องของเขาทำแทน ได้แต่ทำหน้าไม่รับแขกไปตามประสา คุณหล่อดีนะ เมื่อกี้เพิ่งจะมีสาวสวยชุดขาวมาเข้าพัก พวกคุณน่าจะทำความรู้จักกันนะ คงดูน่ารักดี หล่อนพูดไปก็ส่งเสียงหัวเราะราวกับเป็นเสียงแม่มดเพราะเสียงอันแหลมเล็ก ก่อนจะหูผึ่ง ผัวของฉันมาแล้ว สงสัยต้องไปจัดการกับมันสักหน่อย หน่อย ใช้ให้ไปซื้อของแค่แป๊บเดียว เล่นหายหัวไปเลย ขอตัวก่อนนะจ๊ะ หล่อนส่งจูบให้ชายหนุ่มทำตาขยิบขยับ ใช้โอกาสนี้บีบแขนกำยำของเขาอย่างหมั่นเขี้ยวจนแฟรงค์ถึงกับคำรามด้วยความรำคาญใจ เขาคำรามในลำคอเมื่อสาวใหญ่เดินนวยหน้าสะบัดก้นลงบันไดไปก่อนจะดึงกุญแจจากมือของบอดี้การ์ด เขาเห็นห้องหมายเลขของเขาติดอยู่บน กุญแจไม้ และไขเข้าไปท่ามกลางแสงของฟ้าที่กำลังสาดแสงแวบวาบ ซึ่งมากับพายุและฝนอันโหมกระหน่ำ กะว่าจะอาบน้ำและพักผ่อนให้เต็มคราบ แต่เมื่อเขาปิดประตูแล้วหันกลับมาเขากลับพบกับหญิงสาวผมยาวสีดำสนิท สวมชุดสีขาวยืนจ้องเขาอยู่กลางห้อง บรรยากาศมันโคตรจะได้เลยว่ะ เมื่อคุณยืนอยู่ในห้องพักที่ไม่ใหญ่โตนัก มันเก่าซอมซ่อ แถมยังมีกลิ่นอับ และผู้หญิงชุดขาวท่ามกลางแสงวาบวาบของฟ้าแลบจากพายุฝน ให้ตายสิวะ เขาสบถเสียงดัง เพราะแวบหนึ่งจริงๆที่เขาคิดว่า กำลังประจันหน้าอยู่กับดวงวิญญาณของผีชุดขาว ทว่าเจ้าหล่อนขยับตัวช้าๆเอียงคอมองเขาอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก ดูเธอไม่ได้ตกใจที่พบเขา ไม่เอาน่า เขาขยับ เข้าไปทีเดียว เขาขยับเข้าไปที่เตียง คิดถึงคำพูดของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของโรงแรม เธอคงเป็นพวกทำงานพิเศษ ไม่ละ ฉันไม่สนใจบริการที่เธอทำอยู่ออกไปซะ ฉันอยากพักผ่อน รู้ไหม ที่นี่ทำให้ฉันไม่มีอารมณ์ เขาโกรธจัด โยนกระเป๋าเดินทางใบเล็กลงบนเตียงอย่างคนอารมณ์ไม่ดี ก่อนจะหันไปมองผู้หญิงชุดขาว ที่ยืนมองเขา อย่างไม่รู้จะทำอย่างไรดี ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดนะคะ ฉัน คิดว่า เราคงมีเรื่องเข้าใจบางอย่างผิดไปแล้ว เธอบอกเขาอย่างตะกุกตะกัก เพราะตอนนี้ชายหนุ่มรูปงามกำลังถอดเสื้อนอกที่ชุ่มไปด้วยน้ำฝนก่อนที่เขาจะปลดเสื้อเชิ้ตออกจนเธอต้องรีบหันหน้าหนี ไพลินยกมือทั้งสองอังแก้ม ที่กำลังร้อนเผาร้องหาพ่อแก้วแม่แก้วเพราะเขากำลังเปลือยต่อหน้าสาวเวอร์จินอย่างเธอ แล้วเธอจะบอกเขาได้ยังไงล่ะ ว่าเธอมีกุญแจห้องนี้เช่นเดียวกันกับเขา จบแล้วนะคะ ทำนายรักซาตานจอมหื่นเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มี รายได้เพิ่ม นะคะ มีเงินเดือนนั่นเองเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ